왜들 그래 서럽게. 마리아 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 빛나는 밤이야. 날 괴롭히지 마. Oh 마리아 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 뭐하러 아둥바둥해. 이미 아름다운데.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ สมศรีมีเรื่องแสง ดิฉันมีสินค้าจะมาแนะนำชื่อว่า ลิปทาแล้วสวยสำหรับคนที่ปากแตกปากลอกสรรพคุณช่วยทำให้ปากแดงสั่งซื้อได้ ที่เบอร์ 082 828 8288 ไว้โทรมาสั่งกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ สมศรีมีเรื่องแสง ดิฉันมีสินค้าจะมาแนะนำชื่อว่า ลิปทาแล้วสวยสำหรับคนที่ปากแตกปากลอกสรรพคุณช่วยทำให้ปากแดงสั่งซื้อได้ ที่เบอร์ 082 828 8288 ไว้โทรมาสั่งกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ